สวัสดีครับ ผมเพชรเมจิกนะครับผมวันนี้ครับผมจะมาเล่นมายากลนะครับผมที่มีชื่อว่ามายากลผ้าเปลี่ยนสีนะครับเดี๋ยวผมขอหยิบอุปกรณ์ก่อนนะครับผม นี่ครับอุปกรณ์ของเรานะครับเราก็มีผ้านะครับสองผืนนะครับผมสี เขียวและสีเหลืองนะครับ วิธีการเล่นนะครับง่ายมากๆเลยนะครับชุดนี้เด็กๆก็สามารถเล่นได้นะครับผมสะบัดผ้าอย่างนี้ก่อนนะครับแล้วก็เอามือครับลูดอย่างนี้ครับลูดอย่างนี้ครับ ผ้าจะสามารถเปลี่ยนสีได้เลยครับ ง่ายไหมครับบอกแล้วครับว่าง่ายครับผมสำหรับใครครับที่สนใจมายากลชุดนี้นะครับก็สามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ของเรานะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท phetmagic ดอท คอม นะครับที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆคนไหนครับที่ชอบมายากลชุดนี้ครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจใต้คลิปด้วยนะครับถ้าคุณนะครับไม่อยากพลาดคลิปมายากลใหม่ของผมก่อนใครครับอย่าลืมกด subscribe ที่ฝั่งนี้ด้วยนะครับและคลิปย้อนหลังของเรานะครับสามารถดูได้ที่ฝั่งนี้ครับวันนี้ผมเพชรเมจิกนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ